TikTok แอปพลิเคชันที่มาแรงแซงทุกแพลตฟอร์ม ทุกวันนี้ผมเชื่อว่า TikTok เนี่ยน่าจะเป็นแอปหนึ่งแอปที่ทุกคนมีติดเครื่องกันแล้วก็เล่นกันทุกวันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อกันไหมครับว่า TikTok เนี่ยอายุน้องเขาเนี่ยแค่ หก ปีเองนะครับ แต่ว่าสามารถทำยอดดาวน์โหลดนะครับแซงรุ่นพี่อย่าง Facebook อย่าง YouTube เนี่ยขึ้นมาอันดับหนึ่งได้ สอง ปีซ้อนเลยนะครับ จนถึงขนาดว่าขนาด Facebook เอง YouTube เองเนี่ยยังต้องปรับตัวตาม TikTok เลยนะครับ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ TikTok มาแรงได้ขนาดนี้นะครับ ติดตามได้ใน Think Business ครับ วันนี้นะครับอยากจะมาชวนทุกคนคุยกันถึงแอปแอปหนึ่งครับที่ทำยอดดาวน์โหลดเป็นอันดับหนึ่งนะครับได้ สอง ปีซ้อนเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ TikTok ครับ TikTok ครับมีจุดกำเนิดจากประเทศจีน ซึ่งที่จีนเนี่ยครับเขาจะเรียกแอปนี้ว่าโตยินกันนะครับซึ่ง TikTok นะครับเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศ สองพันสิบหก นะครับภายใต้การดูแลของ ByteDance นั่นเองครับซึ่ง ByteDance เนี่ยเป็นยูนิคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานี้เลยนะครับเรียกว่าตัวใหญ่มากๆเลยครับตอนนี้ซึ่ง ByteDance นะครับเป็นบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติจีนเนี่ยครับที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งผู้ก่อตั้งเนี่ยจางอี้หมินเนี่ยครับเขามองว่าเทรนด์ในการเสพสื่อต่างๆในโลกแบบนี้พวกนิตยสารต่างๆหรือว่าพวกหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยมันกำลังจะหมดไปนะครับแต่ว่าทุกคนจะมาอ่านแล้วก็เสพสื่ออยู่บนโลกออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟนนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ TikTok ก็เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องนึงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับโลกของเรา และทำให้ TikTok เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิดปี สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงประมาณมีนา สองพันยี่สิบ เกิดการล็อกดาวน์นะครับ มันทำให้คนนะครับเริ่มหา entertainment ในรูปแบบใหม่ๆนะครับ ซึ่ง TikTok เนี่ยเป็นทางออกของคนณเวลานั้นเลยนะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับแอป TikTok เนี่ยครับก็สามารถทำยอดดาวน์โหลดอันดับหนึ่งได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามองไปในอดีตเนี่ยปี สองพันสิบแปด เนี่ยอยู่อันดับสี่นะครับ สองพันสิบเก้า อันดับสองนะครับ และ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครองอันดับหนึ่งมา สอง สมัยซ้อนเลยนะครับ เรียกว่าแซงแอปรุ่นพี่อย่าง Facebook เอยอย่าง YouTube ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ ถึงขนาดที่ว่าไอ้แพลตฟอร์ม short video เหล่านี้นะครับ YouTube และ Facebook เนี่ยเรียกได้ว่าลอกกันตรงๆเอาไปอยู่บนแอปเลยครับ จากที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ TikTok เป็นคนจุดกระแสเรื่องของ short video เลยครับ ซึ่งจากข้อมูลปี สองพันสิบแปด นะครับ TikTok มีผู้ใช้งานทั่วโลกราว สองร้อยห้าสิบ ล้านคนนะครับ แล้วสิ้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีผู้ใช้งานประมาณ ห้าร้อย ล้านคนนะครับ ซึ่งสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีผู้ใช้งานทะลุ หนึ่งพัน ล้านคนนะครับ เรียกว่าเป็นแบบ milestone ที่ชัดมากนะครับ และณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ยังไม่สิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ดีเนี่ย TikTok ก็มีผู้ใช้ทั่วโลกนะครับ ทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในโลกของเรานะครับ ไม่เคยมีแอปแอปไหนมีผู้ใช้งานเติบโตเร็วขนาดนี้เท่ากับ TikTok มาก่อนเลยครับ รุ่นพี่อย่าง Facebook หรือ YouTube เองเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหลักสิบปีเลยนะครับ กว่าจะมีผู้ใช้งานหลักพันล้านเนี่ย แต่ว่า TikTok ใช้เวลาสั้นๆ เพียง หก ปีเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาที่เราใช้ไปกับแอปพลิเคชันนั้นๆครับ โดยที่ TikTok เนี่ยครับครองอันดับสองในฐานะที่เป็น short video นะครับ แอปอันดับหนึ่งอย่างที่เรารู้กันแล้วคือ YouTube มันเป็นวิดีโอยาว ทำให้เราต้อง spend อยู่บนแอปนานใช่ไหมครับ แต่ TikTok เนี่ยเป็นแอปอันดับ สอง เลยนะครับที่คนทั่วโลกใช้เวลาอยู่กับมันมากที่สุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มทั่วโลกเลยครับ ซึ่งด้วยธุรกิจที่ปังขนาดนี้นะครับ บริษัท ByteDance เองนะปัจจุบันตอนนี้นะครับมีมูลค่าธุรกิจประมาณนะครับ สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สิบสอง ล้านล้านบาทนะครับ ถ้าถามว่า สิบสอง ล้านล้านบาทเนี่ยบริษัทเขาใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมครับ อยากเปรียบเทียบกับปตทบ้านเรานะครับ ปตทบ้านเรามีมูลค่าตลาดประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ ก็เรียกว่า ByteDance ตอนนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าปตทถึง สิบสอง เท่าเลยครับ เรียกว่าใหญ่มากๆเลยครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาย้อนรอยกันดูหน่อยนะครับว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น TikTok ถึงได้ดังเป็นพลุแตกขนาดนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลองย้อนดูไวรัลในช่วงประมาณ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไอวอเอะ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 หรือว่าเพลงคิมิโนโตะเพลงไฟบอยของพีพีนะครับ หรือว่าจะเป็นไวรัลที่กำลังดังตอนนี้ของพี่กฤษทนนะครับที่ไอดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ก็มาจาก TikTok ด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกว่ากระแสต่างๆ หรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกิดไวรัลเนี่ยมักจะมาจาก TikTok ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมอยู่ทั้ง Facebook มา YouTube มาแล้วก็มาอยู่ใน TikTok ด้วยนะครับ อย่างแรกที่เราสังเกตเห็นเลยคือ ตอนนี้รูปแบบแบบ short video นะครับเอาชนะรูปแบบบทความบน Facebook Fanpage เอาชนะทั้งวิดีโอแบบยาวบน YouTube แบบเรียบเลยนะครับ เมื่อก่อนถ้าใครอยากจะเป็น influ เนี่ยก็ต้องสร้าง Facebook Fanpage สักพักหนึ่งก็จะเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้เป็น TikToker นะครับที่มาแรงแล้วก็มาแซงทุกโค้งจริงๆครับ ซึ่งถ้ามองไปดูกลุ่มที่เล่น TikTok ณปัจจุบันนะครับกลุ่มใหญ่ที่สุดตอนนี้และเป็นจุดเด่นของแอปพลิเคชันเขาเลยนะครับนั่นก็คือกลุ่ม สิบหก ปีถึง ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่เล่น TikTok ณเวลานี้เลยครับ ถ้าทุกคนไปดูว่า Facebook เอยไปดู YouTube อย่างเงี้ยครับ กลุ่มผู้ใช้งานหลักจะเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราอยากจะสื่อสารกับเด็กกลุ่มนี้นะครับที่เป็น สิบหกถึงยี่สิบสี่ เนี่ยจะต้องใช้ TikTok ในการสื่อสารเป็นช่องทางหลักเลยก็ว่าได้ครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมไปถามน้องๆมาแล้ว เราอยากเที่ยวไหนเอ่อเราอยากทานร้านอาหารอะไรเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะ search Google ใช่ไหมครับว่าร้านเด็ดร้านดังนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าไปถามน้องๆอายุ สิบหกถึงยี่สิบสี่นะครับคำตอบหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือเขา search ผ่าน TikTok นะครับเขาไม่ search ผ่าน YouTube แล้วเขาไม่ได้ search ผ่าน Google แล้วนะครับแต่เขาใช้ TikTok ในการ search แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ บอกทุกอย่างแบบเป็นช็อตๆ เป็นไฮไลท์เร็วๆ เก็บข้อมูลแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเราอยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ เราต้องมีทีมถ่าย มีทีมอัดเสียง มีทีมตัดต่อ มีทีมสคริปต์ต่างๆ แสงไฟจัดเต็มนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ TikTok ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ กล้องหน้าตัวเดียวถ่ายปุ๊บ เจ็บชุบเรียบร้อย มันก็เลยทำให้ทุกคนนะสามารถเป็น TikToker ได้นะครับ มันนั้นมันก็เลยเหมือนกับไอ้เส้นเรื่องความต้องลงทุนเยอะ ต้องมีคอมพิวเตอร์ดีๆ มีทีมงานนะครับ ทุกอย่างจบเลยครับ แอปเดียวทำได้ทุกอย่างเลยและนอกจากนี้ครับ TikTok เนี่ยยังมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่มันสนับสนุนทำให้เกิด engage กันระหว่าง community ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ challenge เรื่องของการ duet ต่างๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ยครับมันทำให้เกิดแรง spin คอนเทนต์ต่างๆ แบบไม่รู้จบเลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าเวลามีไวรัลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทุกคนแห่ทำกันเนี่ยแป๊บๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นสปอตโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ มันจะไวรัลได้แบบรวดเร็วมากๆเลยครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้สิ่งหนึ่งที่มันพลิกโฉมไปเลยครับ ก็คือเหล่านักการตลาดนั่นเองครับ เมื่อก่อนเวลาเราอยากทำการตลาดบนโลกออนไลน์เนี่ยเราต้องไปจ้าง influ ตัวใหญ่ๆถูกไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอมันมี TikTok มีอะไรเหล่านี้มากขึ้นนะครับ สามารถใช้ micro influencer ใช้ nano influencer ได้ทำ TikTok แบบเจาะกลุ่มเข้าไปได้นะครับ พอเราสามารถเจาะกลุ่มตลาดเข้าไปได้ รูปแบบในการทำตลาดรูปแบบในการครีเอทีฟต่างๆนะครับ มันจะแตกต่างออกไปจากโฆษณาแบบยุคเดิมๆหรือว่าการทำการตลาดแบบยุคเดิมๆเลยครับ ทีนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นใน TikTok เลยครับก็คือ reach มันดีกว่ามากๆ ซึ่งเรื่องนี้มันมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนลองคิดว่าเวลาเราดู YouTube หนึ่ง YouTube ใช่ไหมกินเวลาสักสิบห้า นาทีเราเสพได้หนึ่งคอนเทนต์ถูกไหมครับ แต่ สิบห้า นาทีบน TikTok เนี่ยอาจจะหมายถึง ยี่สิบ คอนเทนต์ถึง สามสิบ คอนเทนต์ได้เลยครับ คอนเทนต์ที่อยู่บน TikTok เนี่ยมันถึงสร้างวิวสร้าง reach ได้เยอะกว่าบน YouTube แล้วคนรู้สึกว่าเข้าไปอยู่บน TikTok แล้วเนี่ยการเข้าถึงมันดีกว่า ซึ่งถ้าถามว่าอัลกอริทึมของ Facebook ที่เป็นแอปอันดับหนึ่งของเราตอนนี้แย่ขนาดไหนนะครับ ทุกคนลองไป scroll ในมือถือก็ได้เปิดแอป Facebook ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยสัดส่วนการโฆษณาต่างๆนะครับ เราจะเห็นโพสต์เพื่อนประมาณ สาม ไม่เกิน ห้า โพสต์นะครับ แล้วจะคั่นด้วยสปอนเซอร์ หนึ่ง อัน หรือบางครั้งในช่วงที่แบบคนยิง ad กัน peak ๆนะครับ เราจะเห็นแบบสามต่อหนึ่งเลยครับ และอย่างล่าสุดเลยนะครับ ฟังก์ชันใหม่ที่ TikTok เพิ่งเปิดมาคือ TikTokshop นะครับ ก็คือสามารถทำให้เราเอาของไปขายบน TikTok ได้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกกับทุกคนก่อนนะ ผมมีเพื่อนหลายคนที่ทำร้านอยู่บน TikTok นะครับ บน Shopee เอยบน Lazada บนทุกที่เลยนะครับ TikTokshop ตอนนี้เนี่ยเป็นช่องทางที่เป็นเดอะแบกของร้านเขาเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำคอนเทนต์ได้ครีเอทีฟมาก ๆ ในการรีวิวสินค้าต่างๆเนี่ยครับ ใน TikTok นี่คือเปิดกว้างมาก เนื่องจากว่ามันเป็น short video ที่สั้นต้องกระชับ และมัดใจคนดูได้ใน สาม วิ ผมว่าเผลอๆสองวิด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดเปิดมา สอง วิแรกเราไม่สนใจเราก็สไลด์ผ่านถูกไหมครับ แต่ว่าไอ้ความครีเอทีฟเหล่านี้ไอ้ความตรงประเด็นเหล่านี้นะครับที่มันทำให้ TikTok มันมีเสน่ห์มากๆ การทำการตลาดการครีเอทีฟต่างๆนะครับมันเลยแตกต่างออกไปจากแพลตฟอร์มอื่นๆจาก YouTube จาก Facebook มากๆณเวลานี้เนี่ยครับถ้าใครลองดูผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ลองเล่น TikTok ดูแล้วถ้าลองไปดูเวลาเขาขายของกันนะครับครีเอทีฟแบบสุดๆเลยครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเหตุผลครับว่าทำไม TikTok ในช่วงเวลานี้ถึงมาแรงมากๆเลยนะครับส่วนตัวผมคิดว่า TikTok ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสนะครับที่มันมา แล้วมันก็จะบูมบูมดังๆ แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะไป และสักพักมันอาจจะมี TikTok วี สอง ออกมาให้เราติดตามกันอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าของกิจการ ในฐานะที่เราเป็นนักการตลาด ที่เราจะต้องจับเทรนด์เหล่านี้ เอาเครื่องมือการตลาดเหล่านี้มาใช้นะครับ มันเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่เราจะต้องปรับตัวปรับเปลี่ยนเพื่อตามกระแสเหล่านี้ให้ทันนะครับ TikTok มาแล้วเราใช้ประโยชน์จากมัน เดี๋ยวมีตัวใหม่มา เราก็เปลี่ยนแปลงแล้วไปใช้กับมันต่อนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆ ตอนนี้อยากใช้ TikTok กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องราวธุรกิจดีๆ มันๆ แบบนี้นะครับ อยากให้กดไลค์กดติดตาม Think Up ไว้เลยนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวธุรกิจในแง่มุมต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ